ติดตามความรู้รีวิว DIY ดีๆได้ที่ กลุ่ม Facebook Yaris ativ Society
จากสมาชิกหลายท่านที่สอบถามกันเข้ามานะครับ ในเรื่องของ สัญญาณเสียง เกียร์ถอยหลังหรือสัญญาณถอยหลังนะครับ ที่เมื่อเวลาเราเปลี่ยนเกียร์ถอยหลังแล้วจะดังตี๊ดตี๊ดตี๊ดนะครับ แล้วถ้าในรุ่นที่มี parking sensor นะครับ หรือว่าเซ็นเซอร์ตรวจจับ ป้องกันการชนนะครับ มันจะดังทับกันนะครับ บางท่านก็อยากจะเบาเสียงเกียร์ถอยหลังลงนะครับ แต่ว่าผมจะไม่แนะนำให้ปิดนะครับ เพราะว่า เสียงตัวนี้นะครับ มันเป็นเรื่องของการขับขี่เพื่อความปลอดภัย เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วมีเสียงเนี่ย อย่างน้อยๆมันก็จะเตือนว่าเฮ้ย ตำแหน่งเนี้ยมันเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับ ก็ อาจจะต้องใช้วิธีเบาลงนะครับ ซึ่งจะเหมาะสมกว่านะครับ การเบาลงของเสียงเนี่ยมันไม่สามารถปรับตั้งได้นะครับ แต่มันจะมี เทคนิค หรือการ DIY เพื่อที่ให้เสียงเนี่ยมันลดลงนะครับ เดี๋ยวตามไปดูว่าเราจะทำแบบไหนนะครับ แต่ผมแนะนำก่อนว่าถ้าใครไม่มีความชำนาญนะครับ หรือว่า ไม่มีประสบการณ์นะครับ อาจจะ หาช่างหรืออู่นะครับ ที่เรารู้จักที่เรา สนิทสนมนะครับ ลองให้เขา ทำดู นะครับ ส่วนในศูนย์บริการนะครับ จะไม่ทำให้แน่นอน เพราะเป็นการดัดแปลงสภาพนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ ก่อนอื่น เราต้องถอดตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ ถอดตัวนี้ก็คือโดยการ งัดออกมาเลยนะครับ ปกติก็จะงัดข้างล่างก่อนก็ได้นะครับ ดึงข้างล่างก่อน หรือว่าด้านบนก่อนก็ได้ ด้านซ้ายหรือด้านขวาก่อนก็ได้นะครับ งัดออกมาตรงๆ มันจะเป็นกิ๊บล็อกทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวผมงัดก่อน ต้องใช้สองมือเนาะ งัด ด้านบนนะครับงัดด้านบน เนี่ยครับค่อยๆงัดทีละข้างนะครับงัดทีละข้าง ด้านล่างด้านล่างก็เป็นกิ๊บล็อกนะครับค่อยงัดออกมา ค่อยดึงมันออกมานะครับ มันก็จะหลุดแล้ว ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้กิ๊บล็อกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเห็นแผงหน้าปัดเนาะ จะมีน็อตนะครับ อยู่2ตัวบริเวณนี้1แล้วก็ข้างซ้ายอีก1ตัวนะครับทำการขันออกนะครับ เมื่อถอดน็อต ออกมาแล้วนะครับ เราก็จะสามารถ ดึงมันออกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะดึงมันออกมานะครับ เราถอดน็อตแล้วเนาะ เมื่อเราดึงออกมานะครับเนี่ยมัน จะหลุดออกมาแบบนี้เลยนะครับหลุดออกมาเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเอาออกมาเนี่ยนะครับ เราจะต้อง ปรับพวงมาลัยนะครับ ให้ต่ำลงมาก่อน เพราะว่าพื้นที่มันจะไม่พอนะครับผมเดี๋ยวผม ปรับพวงมาลัย ให้มันลงมานะครับ ก็โดยการโยกพวงมาลัยด้านล่างนะครับ แล้วก็ปรับลงให้สุดนะครับ แล้วเดี๋ยว ค่อยๆดึงออกมานะครับสายไฟ นะครับจะอยู่บริเวณด้านนี้ข้างนี้นะครับ เมื่อเราดึงออกมาแล้วนะครับผมนะครับมันก็จะเห็นตรงลำโพงแบบนี้ ลำโพงของเสียงจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับตรงกลมๆตรงนี้เลยด้านขวามือนะครับนะเสียงเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ฟังนะ เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่เสียงมันจะออกตรงนี้เลย คือออกตรงลำโพงกลมๆนี้นะครับนะ วิธีการก็คือเราหาอะไรมาปิดนะครับ เพื่อให้เสียงเบาลงนะครับผมจะทดสอบใช้มือปิดนะครับ เห็นไหมครับ เสียงมันจะเบาลงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นให้หาอะไรมาปิดอย่างเช่นฟองน้ำหรือว่า เทปกาวสองหน้าก็ได้ครับ เสียงมันก็จะยังมีอยู่แต่ว่าเสียงมันจะ drop ลงเห็นไหมครับ แค่นี้เองเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ เพื่อจะลดเสียงของเสียงถอยหลังนะครับ อย่างที่บอกในคลิปนะครับ ผมไม่แนะนำให้ ปิดเสียงเลยนะครับ ผมให้มันมีเสียงนิดหน่อย เวลาผมเปิดเห็นไหมครับ มันก็จะดังขึ้น เวลาเบา ถ้าเราปิดใช้ฟองน้ำปิดมันก็จะเบา ครับ แต่อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับ ผมในรถผมไม่ได้ทำนะครับ อันนี้คือแค่รีวิวให้ดูว่าถ้าเราอยากจะทำเนาะก็คือเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ลำโพงก็คือกลมๆตรงนี้เห็นไหมครับ ปิดเสียงจะเบา เปิดเสียงก็จะดังเนาะอันนี้คือเสียงสัญญาณถอยหลังนะครับนะ เมื่อเสร็จแล้ว ประกอบกลับนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้องถอดสายไฟนะครับ มันสามารถดึงออกมาได้ แล้วก็ใช้มือเนี่ยนะครับ ปิดใช้ฟองน้ำปิดได้นะครับ ขอบคุณครับ
Yaris ativ Society.